ทำลายเครือข่ายฝ่ายคนร้ายเป็นมูลค่าแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนล้านโดยไอ้จูดี้โดยท่านนรงค์แสงแก้วได้ช่วยผมเพราะเขาเป็นตำรวจ เขามีความเข้าใจ และการแก้ปัญหายาเสพติดกทมทำไม่ได้คิดก็ผิดต้องสบส ที่ผมเป็นผู้บริการต้องกองบัญชาการนครบาลต้องกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดต้องกระทรวงศึกษาต้องกระทรวงสาธารณสุขปีนี้ผมตั้งเป้า บำบัดรักษาประมาณสี่แสนปีที่แล้วหกแสนสองก่อนพงศพัฒน์ออกมาก็นำร่องที่ของเตยจะเอาลูกหลานกลับสู่ชุมชนอ้อมอกอันอบอุ่น คุณชาย ไปหาเสียงที่คลองเตยไปประกาศบอกจะแก้ปัญหายาเสพติดพี่น้องครับศาลเจ้าอยู่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนในสากลโลก ผมเป็นประธานการประชุม ผมเชิญคุณชายทุกครั้ง แต่คุณชายไม่เคยมาร่วมประชุมกับผมเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วคุณจะคิดแก้ปัญหายาเสพติดได้ไง นี่คือความจริง
เดินไปดูมายันนู่นแล้ว
สิ่งสุดท้าย ที่ผมจะเรียนพี่น้อง เขาบอกรถเมล์ร้อนฟรี เรือฟรี ข้ามฟากฟรี ก็ผู้ว่าเขาคิดเป็นเอาเงินของใครครับเงินของท่านภาษีของท่านจัดสรรโดยวทบก็ต้องเอามาจากไหนก็เอามาจากรัฐบาลเขามีกระทรวงพัฒนาสังคมเขาถามว่าน้ำยอดไม่ได้ผมบอกทำไมจะนับไม่ได้ จากคลองแสนแสบเอามาขึ้นตรงกรุงโยธาเก่าวันละกี่หัววันละกี่หัววันละกี่หัวก็คิดเป็นรายหัวข้ามฝั่งถ้าพระเจ้าไปบางกอกน้อยก็คิดเป็นรายหัวเมร้อนฟรีเพราะขสมกเขาดูอยู่แล้วเอาข้ามฝั่งไป ราชวงศ์ไปที่ของศาลก็เรียบร้อยถ้าใครนั่งแอร์ก็เสียตังค์ถ้าใครนั่งร้อนก็ฟรีโอ้ยไปบอกหาเสียงอย่างนี้ผิดกฎหมายกฎหมายประเทศไทย ไม่ผิดนะครับพี่น้องครับพี่น้องสบายใจได้ ผมมีเวลาน้อยก็หาเสียงจังหวัดเดี๋ยวจะไปอีกเป็นแต่เพียงนะ บอกพี่น้องไว้ ว่ารอบนี้ ชนะแพ้ อยู่ที่พี่น้องจะให้ความกรุณา ถ้าพี่น้องฟังปราศัย แล้วพี่น้องไปบอกกันจากนี้ต่อไปโทรเป็นห้าสิบเขตว่าขอให้เลือกพงศพัฒน์ เขามีความรู้เขามีความสามารถแต่ผมไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เก่งกว่าแต่จูดี้เก่งกว่า เขาเป็นเตรียมทหารสองปีเขาได้ที่หนึ่งและเป็นหัวหน้านักเรียนเขาเรียนสามพันสี่ปีเขาได้ที่หนึ่งสี่ปีและเป็นหัวหน้านักเรียนและเขาสามารถเชื่อมต่อรัฐบาลได้การทำงานต่อไประหว่างผู้ว่ากับรัฐบาลจะไล่รอยต่อพี่น้องครับย้ำอีกครั้งกทมมีงบทั้งหมดห้าหมื่นกว่าล้าน ต้องใช้จ่ายหมดนะ ข้าราชการประจำจัดซื้อจัดหาจัดจ้างโครงการเล็กๆรัฐบาลให้มีกว่า ชายทะเลบางขุนเทียน จะทำป่าชายเลจะทำให้ใหญ่ให้โตต้องของงบประมาณจากรัฐบาล งบพิเศษสนับสนุนกทมก็ต้องเอาจากขสมกต้องเอาจากกระทรวงคมนาคมต้องเอาจากกระทรวงพัฒนาเงินของท่านภาษีของท่านจัดสรรโดยรัฐบาลผ่านกรุงเทพมหานคร พี่น้องชอบไหม มันไร้รอยต่อแบบนี้ และโดยเฉพาะอย่างนี้การเก็บขยะในวันละหมื่นตันต่อไปมันเก็บไม่ได้ไม่มีที่ฝังไม่มีที่เก็บไม่มีที่ทำลายมันต้องสร้างเป็นโรงเตาเผาขยะพี่น้องมันต้องไปอย่างนั้นไม่ใช่ทำตัวเหมือนพระโบราณ เดินมองข้างหน้าไม่เกินสามก้าว เพราะโบราณเนี่ย ถนนหนทางไม่มีแต่วันนี้ถ้าพระภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาตมองไม่เกินสามก้าวแบบนายเดชผู้ว่าพระโคยิตรถชนตายหมดไม่มีพระจำวัดมันต้องมองไปไกลมองไปข้างหน้ามองไปหาเบอร์เก้าพรรคเพื่อไทยหัวใจคือพี่น้องประชาชน ผมฝากพี่น้องด้วย ถ้าชนะงานนี้ได้เฮ พี่น้องฟังได้อย่าเพิ่งชอบต้องโทรไปทุกที่ เบอร์เก้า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 ก้าวหน้าก้าวหลัง ผู้สมัครผู้ว่ากทม ที่เคยได้เลขสองตัวไม่เคยมีใครชนะเลยแม้แต่คนเดียว ต้องกระถัง แล้วคำว่าเลขหกมันหกตรงนี้ เมื่อหกไปหกมาหกมาหกไปแต่ก้าวก้าวหน้าก้าวหลังก้าวไกลก้าวไปกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและพี่น้องชาววัดโดยเฉพาะพี่น้องทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจุดนะ
ครับสุดยอดจริงๆครับปรบมือให้กับท่านรองนายกครับท่านร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงครับที่